สวัสดีครับ ผม My Mate Nate แล้วนี่คือคู่หู vs คู่จิ้น True Move H สี่ จี Net Sim ไป ด่านที่หนึ่งต้องยิงแก้วให้ล้มมากที่สุด ด่านที่สอง ยิงลูกโป่งให้แตก โดยแต่ละสีจะมีคะแนนต่างกันไป และด่านสุดท้ายให้ยิงธนูให้เข้าเป้าคะแนนให้ได้มากที่สุด โอเค เราเริ่มแรก คุณรู้สึกยังไงพร้อมไหม
ตื่นเต้นครับ แต่ว่าเราต้องชนะแน่นอน
เราเราต้องชนะให้ได้ คือทีมของ True Move H ไม่มีทางชนะเราแน่
แน่นอน
นี่คือบ้านเกิดของเราเว้ยไม่ใช่บ้านเกิด
ไม่ใช่ขอโทษ
<laughs> โอเค พร้อมแล้ว ลุย
หนึ่งสองสาม
ได้ได้หนึ่ง มันมายังเอามา
ทำไมไม่ออกเลย
อ้าว
ไม่ออกเลยดูดิ
สุดยอด ให้ไฟให้ไฟ มา True Move จันมา
เมื่อกี้นะครับเห็นคุณเนสนะฮะยิงไปได้แค่สิบแปดคะแนนเอง
ครับ
อ่ะว่าไง
ก็หมดหวังมากเลย
หมดหวังอะไรนะ
ไม่มีหวัง
รู้สึกว่ายังไงก็ชนะครับเดี๋ยวคอยดูให้ดีนะครับว่าเราเนี่ยจะเก็บแต้มทุกแต้มเลยโอเคเดี๋ยวไปลองดูกัน
ชิลมากครับ เดี๋ยวลมพัดก็ปลิวเลย
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ โอเคไป
หนึ่งสองสาม
โอ้ยแม่งหมด
ไปกับทีมไปกับทีม
ปล่อยมาดิคิว
เฮ้ยมันไม่ออกอ่ะอันนั้นอ่ะ เหี้ยมันต้อง แล้วทำไงนะ อุ้ย โง่สัตว์
หมดยัง
ไม่มีแรงอะไรเลย
ยังฮะ เออหมดแล้วมั้ง
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ รู้สึกไงครับรู้สึกว่า
ชนะแน่นอนครับ
สบายชนะแน่นอน เขาชนะแน่นอน
ชนะแน่นอน
ยิงกันไม่โดนเลยดูลูกโป่งได้นะครับ โอ้โห
อ่อนให้อ่อนให้มาเก็บอันนี้ไง
อืมแล้วกลัวคนอื่นเขาตกใจครับเดี๋ยวกลัวเสียงลูกโป่งมันดังก็เลยไม่ยิง
ผลแข่งขันรอบแรกดีมากเลยคู่จีนได้คะแนนเท่าไหร่
ถูกต้องครับ แปดครึ่งครับผม
เอ้ ยสุดยอดแล้ว คู่หูไม่ไม่เน้นเท่าไหร่
สิบแปดครึ่งครับผม
โอเคอันหมายความว่า คู่หูชนะรอบแรกเดี๋ยวไปรอบสอง รอบที่สองเราจะแข่งกันป้อนอาหาร ยังไง จำไม่ได้
โดย
เออพูดพูดไม่ถูก
<laughs> คนคนที่เป็นคนป้อนนะครับจะถูกมัดมือไว้ข้างหลังแบบนี้
ฮะ
อ่า
แล้วคนที่กิน
อ่า
คนที่กินจะต้อง
ต้อง
ปิดตา
โดนปิดตา
ปิดตาแล้วต้องกิน
ต้องก้มมากินแบบนี้
มองไม่เห็น แบบนี้ต้องกิน
<laughs> จ้า
คู่แรกที่กินขนมปังทั้งสองแผ่นก่อนชนะ
ได้ครับ
พร้อมไหม
เรื่องนี้พอถนัดอยู่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวใครใครจะมัดมือใครจะปิดตา
เดี๋ยวผมเป็นคนโดนมัดมือเอง
โอเค
เอ
ได้ จัดมา
ครับ
อ่ะ
รอบนี้ ชนะแน่นอน
บอกเลยนะครับว่า
มั่นใจมาก
เรื่องกินเนี่ยพอถนัดมากเราไม่แพ้อีกแล้วแน่นอนเมื่อกี้แค่สิบคะแนนเอง ถือว่าอ่อนให้เขาหน่อยเออไม่เป็นไรแต่ตานี้เราชนะแน่นอน
เฮ้ยมัน ใช่ไหมครับไม่นับเลย
เรื่องกินเนี่ย เอาให้หมดนะพอ
ไว้ใจได้เก่ง
ไอ้ว่าอันนี้แน่นๆไป
ต้องเงื่อนเงื่อนตายเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อเนื้อเลือดจะไม่เดินเอา
ครั้งนี้เราต้องเราต้องชนะผมไม่อยากจะเข้ารอบสามคือชนะตั้งแต่แรกก็ดีนะ
ใช่ เมื่อกี้รอบแรกเราชนะไปแล้วรอบสองเราก็ชนะอีกเดี๋ยวคอยดู
มาปันแน่นๆ
อารมณ์เหมือน Fifty Shades ยังไงก็ไม่รู้
Fifty Shades of Grey อ่ะ
<laughs> รู้สึกเสียวๆหลังไงไม่รู้
เอ้ยเอ้ย นี่คือคู่หู
เฮ้ยเนทอะไรทิ่มหลังอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคมองไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นครับ
อย่าขี้โกงนะ
กี่นิ้วกี่นิ้ว
เออ
เนี่ย รถอยู่ไหนไม่ใช่รถทานอยู่ไหน
เอ๊ะกี่นิ้วนะ
เดินมาเดินมาเร็วเดินมา
พอเดินไป
เนทตอนนี้กี่นิ้วแล้ว
ไปอีกทาง
ไปไหนวะ
โน่นโน่นเดินมา
เอาเอาที่คือเริ่มแล้วเหรอ
มายัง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 
ยังยังเออตอนนั้นแหละ
โอเคโอเคยืนตรงนั้นแหละ
ที่ไหน
ยืนหรือนั่ง
อ่าอย่างนี้อย่างนี้
อันไหนง่ายกว่า
โอเค
หนึ่งสองสาม
เอา
เอามาแล้ว
เน็ตมาเน็ตมา
เดี๋ยวอยู่ อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เร็วเร็วพอดเข้ามาหน่อย
ที่ไหน
อ่าลงมาอีกโอเคโอเคอ้าปากอ้าปาก
เจอเจอเอ้ยเอาละ
โอเคกิน
อ่า
โน่
no
เฮ้ยหมดเลยเหรอ มีเฟี้ยวอ่ะ
ยัดดิ
เอาเอา
เอาช็อกโกแลตอีกไหมเอาช็อกโกแลตอีกไหม
เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไป
มันเยอะเกินไป เออ โอ้มันเยอะมากอ่ะเดี๋ยวจ้ามันจะตก
อ๋อ
มันจะตกแล้ว
ไปยัง
มันจะตกมันตกแล้ว
โอเคจับได้แล้วจับได้
มันหนามาก
อ่ะ
โอ้ยังโอ้ยัง
หัวโคตรเปิดอ่ะ
จุ่มก่อนจุ่มก่อนโอเค
มามามาขอคิ้วก่อน
เร็ว โอ้ยังเอาช็อกโกแลตไอเอาช็อกโกแลตไปเป็นน้ำแทน
เออ อ๋อ
มามามา
ซดน้ำไหมซดน้ำช็อกโกแลตไหม
บางมันบางมันมันเคี้ยวยากมากเลยปากแห้ง
เออ
no
ลอง
โอ้มันยากมากมากยากกว่าที่ผมคิด แป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็น
สู้ๆหน่อยพอดเดี๋ยวน้ำลายเอาน้ำลายเอา
หมดแล้ว
เออหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยหมดแล้วเย้
แป๊บนึงทั้งสองแผ่นเหรอ
ของสองแผ่นเลยครับ
หมดสองแผ่นแล้ว
เรายังไม่ถึงแผ่นที่สองเลย
บอกแล้วเรื่องกินไว้ใจได้
ผม ผมยังไม่ได้ยินแผ่นแรกเสร็จเลย
ยังเหลืออีกตั้งเยอะ
มันได้เลย
ผมบอกแล้วว่าเรื่องนี้เรื่องกินพอสชนะอยู่แล้ว
โอ้ อันนั้นหมายความว่าคู่จริงชนะรอบสองหมายความว่าเราต้องเข้ารอบที่สาม
เย้
เฮ้ย
ซึ่งรอบสามเหมือนเหมือนว่าแบบแพ็กเกจเสริมเลยของ True Move ป่ะ โอเคเราเข้ามารอบที่สามก็คือ Chicken Fight พูดง่ายคือขี่คอแล้วผลักกัน
อ่า
คู่ไหนที่ชนะสองในสามคือคือแบบชนะเลิศวันนี้
อืม
พร้อมไหม
พร้อมอยู่แล้วรู้ชนะแน่นอนใช่ไหม
เหรอแน่ใจไหม
ว่าเราชนะแน่นอนเราชนะแน่นอน
เราต้องชนะให้ได้
ใช่แบบเกมแรกนะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปถึงสระว่ายน้ำปะ
หนึ่งสองสาม
ไปข้างหน้า โอเครอบสองรอบสอง นั่นคือผู้เข้าตัวก่อน โอเคเราต้องชนะนะ
ได้จัดไป
หนึ่ง สอง
หนึ่งสองสาม
No ไปข้างหน้าพร้อม เร็วเร็วเร็ว โอเคถ้างั้นหนึ่ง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  รอบสุดท้ายเราต้องชนะให้ได้ นี่คือมันเสมอ
เอาหน่อยพี่
ไม่ยอมแพ้พอไหม
มึงก็แหละ
หนึ่งสองสาม
ขึ้นก็ฟัง
โอเคพร้อมไหม
หนึ่งสองเริ่ม
ขอโทษ สุดยอด bye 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 อ่าสุดยอดเลย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ชนะวันนี้คือ
My Mate Nate ครับผม
บูมคู่หูแต่ขอบคุณมากคู่จริงที่มาแข่งกับเราวันนี้สนุกไหมเป็นยังไงบ้างรู้สึก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกสนุก
ยังไง
สนุกมากครับ
ครับสนุก อ่ะสุดท้ายสนุกสุดเนาะ
แล้ว
รู้สึกมันจะไม่เหนื่อยเหนื่อยจริง
<laughs> ใช่ขอบคุณมากจริงๆที่มากับเราวันนี้แล้วเราต้องขอบคุณ True Move เอช ซี จี Net Sim Big Pack ที่สนับสนุนคลิปนี้ ซื้อหรือยัง
ซื้อแล้วสิครับซื้อแล้วเลย
ซื้อแล้วเออดีแล้วถ้าเกิดว่าผู้ติดตามยังไม่ได้ซื้อซื้อได้ที่ เซเว่น นะครับซื้อได้เลยมีหรือยัง
ยังเดี๋ยวจะไปเซเว่นเนี่ยอ่า
อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละเนี่ยโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง YouTube My Mate Nate เจอกันพรุ่งนี้กับคลิปใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ